เออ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 
วันนี้ว้าพามาอยู่ป่ายางนะ
โอเค
พามาดูคุณพี่หยอดน้ำกรด หยอดทีละครึ่ง ไปครึ่งทางก่อน เนี่ยอยากให้ดู ยางสองมีด สองมีดป่ะพี่มด
เดียว ไม่มีบ้านเลย
ยางหน้ามันต่ำแล้วมันเริ่มออกดี
แล้วต้อง บ้านกัน ตอนนี้
วันนี้รีบกอบโกย ฝนไม่ตก เดี๋ยวอีกหน่อยก็ใบร่วงอีก พี่มอสไม่พาน้องเล่นไม้นะลูก
สวัสดีค่ะยูสวัสดีค่ะ
เอาไปทิ้ง เอาไปทิ้ง โมโม ไม่ต้องทำตาม ไม่ต้องทำตาม อือหือดู ทำตามพ่อ กลัวน้ำกรด พี่มอสครับ มันเลอะ มันเลอะเสื้อผ้า หนี แอะ
วัเคีย
โมโมคะ
วัเดีย
มานี่แล้ว
วัเคียแก
อืมไม่ให้จับด้วย มาเก็บนี่แล้ว นี่ แม่เห็นอะไรเนี่ย เนี่ย เนี่ย เม็ดอะไรลูก เนี่ยเม็ดยาง
ว่าไม่มีกระป๋องมาสิ
เนี่ย ตอนเด็กๆแม่เก็บขายนะเนี่ย
เร็วเร็ว กัดครับ ไม่เป็นไรครับ เข้าไปเลย ก็ไปอยู่ด้วยกันเลย เล่นด้วยกันนะ ไปใช้ไปขาซ้ายด้วย มีขาซ้ายด้วยดูวะ มีขาซ้ายด้วย นั่งเล่นกัน
ตอนนี้ก็หน้าหนาวเนอะ ยางก็เริ่มออก หนาวหรือเปล่า เมื่อวานที่อื่นเขาฝนตกนะ แต่บ้านเราไม่ตก ฟ้าร้องเฉยๆ สองมีดออกดีอยู่นะ ยางมันเป็นพันยาง พันอะไรนะ สองห้าหนึ่งหรือเปล่า
กลมกลมหัวลงเล่น ไม้ดิโกบ้านเที่ยว คนตัวอยู่ตรงนี้เราเป็นลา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  ไหน วิชิโยวที่โกวาวาย กูหัวลงนิดไม่ว่าง นั่น
ห้ามกินนะลูกโมโม ติดคอตายนะ
แล้วก็ ทำแบบนี้เลย บ้า
จ๋า
มา
ว่าอะไรพ่อนะ
เออ
เดินไปมาเดินไปมาคืออะไรของพ่อ หยิบกินเลยหน้ารถอ่ะ
คนทำงานหนัก หิวน้ำแล้ว คนหยอดไม่หิว <laughs> คนเดินตามหิวน้ำ มาลูกมากินน้ำเร็ว สุดแถวแล้ว
รอพ่อกรอกน้ำกรดก่อนแป๊บนึง
ที่อยู่ไปอยู่ไข่
ตรงไหนอะ เห็นมีเลย
อืม
โอ้ยดินเต็มหัวเลยลูก ไปทำอะไรมา อือหือกลับบ้านต้องไปอาบน้ำนะรู้ไหม รู้ไหมครับ
แม่เป็นพ่อเป็นพี่กัน
หมอไม่เอาค่ะลูก อุ้ยวุ่นวายวันๆ
กัน เออไอ เดบู เร
เบลเบล ไหนดูน้ำยางดิ พอตัดยางออกดีหรือเปล่า ตอนนี้ก็อยู่ที่โลเท่าไหร่นะ ล่าสุดที่ขายสามสิบสองห้าสิบ
ราคาที่อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองนะ แล้วแต่ละที่ก็ราคาไม่เหมือนกันนะ บางคนก็ได้ถูก บางคนก็ได้แพง
เอาอีกสองสามมีดก็ขายได้แล้วมั้ง
ไปเยอะว่ะ
<laughs> คนตัดไม่อยากขาย
ไม่น้อยเห็นไหมขายมาตังค์พอใช้
เดี๋ยวพาแวะดูดอกไม้แป๊บนึง เป็นคนโรคจิต เห็นดอกไม้ไม่ได้ ไม่ว่าดอกไม้ป่าหรือดอกหญ้าหรือดอกอะไร
เจอดอกไม้ ดอกไม้ป่า หรือดอกหญ้าป่า แต่ว่าสวยอยู่ ใกล้จะเสร็จแล้วลูกอีกนิดนึง
เฮ้ยมันอะเลอะเสื้อ เช็ดเกงพอนี่ เช็ดเกงนี่
อย่าไป
พ่อ
อย่าไปจับนะ รู้เปล่า
แม่
ครับ
ตาตาทำมาละเลงละเลงดอกไม้
ละเลงมันทำไมแล้ว เลอะเทอะ เกือบเสร็จแล้วลูกอีกนิดนึง อยากกลับบ้านนะ หึ
พาไปรอพ่อที่รถกันก็ เดี๋ยวแม่ปิดคลิปก่อน
สำหรับคลิปนี้ยุงเยอะมากเลย ก็ฝากเพื่อนๆ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ไปจบคลิป